สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นตอนที่2ของเสื้อถักโครเชต์แขนกุดค่ะ ส่วนของไหล่อาจใช้วิธีเย็บติดกันหรือถักชิ้นงานติดกันก็ได้ค่ะ โดยบีจะสาธิตวิธีถักชิ้นงานติดกันด้วยลายเลื่อนห่วงค่ะ เริ่มต้นด้วยการประกบด้านถูกเข้าหากันค่ะ เราก็จะต่อไหมเข้าไปนะคะ ที่หลักแรกก็คือตรงโซ่ค่ะ แล้วก็แทงเข็มนะคะ ไปที่ตัวโซ่ของชิ้นหลังค่ะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ แล้วก็ล็อกปลายไหมนะคะ ด้วยการเอาปลายไหมไขว้ไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ ต่อด้วยการถักเลื่อนห่วงนะคะ คือแทงเข็มในหลักต่อไป ทะลุไปที่ด้านหลังในหลักที่ตรงกันค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาและผ่านห่วงบนเข็ม ก็จะได้ลายเลื่อนห่วงนะคะ ที่หลักถัดไปก็จะตรงโซ่นะคะ แทงเข็มไปที่โซ่ด้านหลังที่ตรงกันค่ะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มนะคะ ก็จะทำตลอดทั้งแถวค่ะ คือแทงเข็มในหลักที่ตรงกัน เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาและผ่านห่วงบนเข็ม ตรงสุดท้ายก็จะแทงเข็มไปที่โซ่และหลักสุดท้ายของชิ้นหลังค่ะ แล้วก็จะจบงานนะคะ ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม ตัดไหมค่ะ ตัวของตะเข็บก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนวิธีถักตะเข็บด้านข้างนะคะ ก็จะใช้วิธีคล้ายๆกับส่วนของไหล่ค่ะ เริ่มต้นด้วยการต่อไหมที่ด้านข้างในหลักที่ตรงกันค่ะ แล้วก็จะเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมานะคะ พาดตัวไหมไปที่อีกฝั่งนะคะ เกี่ยวไหมผ่านห่วง แล้วก็จะถักอีก2โซ่ค่ะ ต่อด้วยการถักตรงส่วนของปลายของแถวนะคะ แทงเข็มลงนะคะในหลักที่ตรงกัน เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาเพื่อถักเลื่อนห่วงค่ะ ต่อด้วยโซ่2ค่ะ ถักเลื่อนห่วงนะคะที่ปลายของแถว โซ่2ค่ะ แทงเข็มที่ปลายของแถวค่ะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงหรือลาย C นะคะถักโซ่2แล้วก็แทงเข็มที่ปลายของแถวก็คือโซ่เริ่มต้นแถวนะคะ แทงเข็มไปที่ตรงโซ่ของชิ้นหลังนะคะด้วยการข้ามไป1โซ่ค่ะด้วยการแทงเข็มในโซ่ที่2แล้วก็ถักเลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็จบงานเหมือนเดิมนะคะก็คือเกี่ยวไหมผ่านห่วงแล้วก็ตัดไหมค่ะ ส่วนของตะเข็บก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ มาดูวิธีการถักส่วนของเสื้อด้านล่างนะคะเราก็จะต่อไหมในด้านถูกนะคะก็คือจะต่อที่ห่วงโซ่ข้างตะเข็บค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา จากนั้นก็ล็อกปลายไหมนะคะด้วยการเอาปลายไหมพาดไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถักโซ่1ค่ะ ต่อด้วยการถัก X นะคะ ลงในช่องเดียวกันค่ะ แล้วก็ถักโซ่3โซ่ค่ะ ถัก X ลงในห่วงโซ่ถัดไป ถ้ามีส่วนของปลายไหมนะคะเราก็สามารถถักทับปลายไหมไปเลยหรือว่าจะเก็บปลายไหมที่หลังก็ได้ค่ะ สลับกับถักโซ่1ค่ะแล้วก็ X ในห่วงโซ่ถัดไป โซ่3ค่ะ X ในห่วงโซ่ถัดไป โซ่1ค่ะ X ในห่วงโซ่ถัดไปก็จะทำซ้ำแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวนะคะระหว่างโซ่3กับโซ่1ค่ะ ถักโซ่1นะคะ แล้วเราก็จะถักเลื่อนห่วงติดกับตัว X แรกค่ะ แทงเข็มที่ X แรกนะคะ เกี่ยวไหมผ่านมาแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็ม แถวที่2ค่ะ เราก็จะเริ่มด้วยการแทงเข็มมาที่ห่วงโซ่แรกแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ ต่อด้วยการถักโซ่จำนวน3โซ่ และถักอีก 2F นะคะ ลงในช่องโซ่เดียวกัน F ที่1 และ F ตัวที่2ค่ะ แล้วก็จะถัก X นะคะ ลงในห่วงโซ่ถัดไปค่ะ ตรงห่วงโซ่ถัดไปก็จะถัก X จำนวน5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ แล้วก็จะถัก X นะคะ ลงในห่วงโซ่ถัดไป เราก็จะทำซ้ำตลอดทั้งแถวนะคะ ด้วยการถัก 5F นะคะ ลงในห่วงโซ่ถัดไป ห่วงโซ่ถัดไปก็จะถัก 1x ค่ะ หลังจากที่ถักมาจนถึงตัว X สุดท้ายตรงนี้นะคะ เราก็จะถักอีก 2F ลงในห่วงโซ่แรกค่ะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงนะคะ ที่ตัวโซ่บนสุดค่ะ ก็จะเป็นโซ่เริ่มต้นแถวนะคะ เกี่ยวไหมผ่านโซ่แล้วก็มาผ่านห่วงบนเข็ม ต่อไปนะคะ แถวที่3 เราก็จะดึงห่วงให้ยาวค่ะ แล้วก็จะเอาม้วนไหมพรมนะคะ ผ่านห่วง เพื่อทำตัวปมไหมนะคะ ดึงให้เกิดปมไหมค่ะ แล้วก็จะแทงเข็มนะคะลงในตัว F ที่อยู่ทางขวาของโซ่เริ่มต้นแถวนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ถักโซ่1ค่ะ ต่อด้วยการถัก X ลงในช่องเดียวกัน และถักโซ่1โซ่ค่ะ ข้ามตัวโซ่ตรงนี้ไปนะคะแล้วก็ถัก X ลงบนตัว F ค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ต่อด้วยการถักโซ่จำนวน3โซ่ค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะลงในตัว F ที่2ค่ะ และถักโซ่1ค่ะข้าม1หลักถัก X ค่ะ ต่อด้วยถักโซ่จำนวน3โซ่นะคะ และถัก X นะคะลงในตัว F ที่2ค่ะ และถักโซ่1ค่ะข้าม1หลักถัก X ค่ะ เราก็จะถักโซ่จำนวน3โซ่ค่ะ จากนั้นก็จะถัก X ลงในตัว F ที่2ค่ะ และถักโซ่1ค่ะข้าม1หลักถัก X ค่ะ เราก็จะทำซ้ำทั้งแถวนะคะ ด้วยการถักโซ่3 X บนตัว F ที่2ค่ะ โซ่1ข้าม1หลักถัก X ค่ะ ก็ถักมาจนถึงด้านบนของลายพัดตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะถักโซ่จำนวน3โซ่ค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงนะคะติดกับตัว X แรกค่ะ เกี่ยวไหมผ่านหลักแรกแล้วก็มาผ่านห่วงบนเข็ม แถวที่4ก็จะแทงเข็มใต้ห่วงโซ่แรกค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วง ต่อด้วยการถักโซ่จำนวน3โซ่ค่ะ แล้วก็จะถัก F นะคะลงในช่องเดียวกัน และถักโซ่จำนวน3โซ่ค่ะ ถัก X นะคะลงที่ห่วงโซ่ค่ะที่อยู่ติดกัน โซ่3ค่ะ ถัก F จำนวน2ครั้งนะคะลงที่ห่วงโซ่ ที่อยู่ด้านบนของตัวลายพัดนะคะ F ที่1และ F ที่2ค่ะ โซ่3แล้วก็ X ที่ตัวห่วงโซ่ ถักโซ่3ค่ะ ถัก 2F ที่บนห่วงโซ่ ด้านบนของลายพัดถัดไปค่ะ โซ่ 3 X ที่ห่วงโซ่ที่อยู่ติดกัน เราก็จะทำซ้ำแบบนี้ตลอดทั้งแถวนะคะ ก็คือถักโซ่ 3 2F ที่ห่วงโซ่ ที่อยู่ด้านบนของลายพัด ก็ถักมาจนถึงปลายแถวแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่จำนวน 3 โซ่ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนห่วงติดกับตัวโซ่ที่ 3 นะคะ ของโซ่เริ่มต้นแถวก็จะเป็นโซ่บนสุดค่ะ แล้วก็ถักโซ่ 1 ค่ะ แถวที่ 5 ก็จะถัก X นะคะ ที่ด้านขวาของโซ่เริ่มต้นแถวค่ะ แล้วก็ถักโซ่ 2 ค่ะ ถัก X ในห่วงโซ่ถัดไป และถักโซ่ 3 ค่ะ X ที่ห่วงโซ่ถัดไป ถักโซ่ 2 ค่ะ แล้วก็ถัก X ที่ห่วงโซ่ถัดไป ถักโซ่ 3 X ที่ห่วงโซ่ถัดไป ก็จะทำสลับกันนะคะ ระหว่างโซ่ 2 X ที่ห่วงโซ่ถัดไป โซ่ 3 X ที่ห่วงโซ่ถัดไปค่ะ มาถึงส่วนปลายของแถวแล้วค่ะ เราก็จะถักโซ่ 3 นะคะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงค่ะ ติดกับตัว X แรก แล้วก็แทงเข็มที่ตัวช่องโซ่แรกนะคะ เกี่ยวไหมผ่านห่วง แถวที่ 6 เราก็จะถักโซ่จำนวน 1 โซ่ค่ะ ถัก X ลงในช่องเดียวกัน แล้วก็จะถัก 5F นะคะ ลงในห่วงโซ่ถัดไป F ที่ 1 F ที่ 2 3 4 และ 5 ค่ะ X ในห่วงโซ่ถัดไปค่ะ ก็จะทำเหมือนกันทั้งแถวนะคะ คือถัก F จำนวน 5 ครั้งในช่องโซ่ถัดไป และถัก X ที่ช่องโซ่ที่ติดกันค่ะ ก็คือถัก 5F ลงในช่องโซ่เดียวกัน และถัก X ลงในช่องโซ่ถัดไปค่ะ ทำตลอดทั้งแถว หลังจากที่ถักมาถึงชุดของ 5F ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะถักเลื่อนห่วงนะคะ ติดกับตัว X แรกค่ะ แถวต่อๆไปนะคะ ก็จะถักลักษณะเดียวกันนี้ โดยสามารถดูผังลายต่อไปนี้ค่ะ สำหรับการถักลายริมของวงแขนแล้วก็คอเสื้อนะคะ เราจะถักเหมือนกัน คือเราจะถักแค่2แถวนะคะ ด้วยลาย X ค่ะ เริ่มด้วยการต่อไหมนะคะ โดยจะต่อไหมที่ตรงบริเวณตะเข็บของตัวไหล่ค่ะ เราก็จะเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ ถักโซ่1นะคะ แล้วก็จะถัก X นะคะ ลงที่ด้านข้างของทุกแถว โดยแต่ละแถว B จะถัก 2x ค่ะ พอมาถึงบริเวณของคอเสื้อนะคะ เราก็จะถัก 1x ลงในทุกหลักค่ะ หลังจากที่ถักแถวที่1มาครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะถักเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ แถวที่2นะคะ ก็จะถักโซ่1ค่ะ แล้วก็จะถัก X ลงในทุกหลักเลยค่ะ หลังจากที่ถักครบทุกหลักแล้ว เราก็จะเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ จบงานด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วง แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป โครเชต์ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ